สวัสดีค่ะ อันนี้น้องบอมหรือน้องแบม <laughs> บอม สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอตแล้วฮอตแล้วนะเดี๋ยวให้ดู
เนี่ยไปแล้วมีอย่างอีกบ่
ถือเดี๋ยวคนจะถือถุงแดงซอยแล้วกระเป๋าแดง อ่ะ มือหนึ่งหนูถือได้ไหม
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวกดปิดห้องลูกอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะหนูถือนี่ถือก่อนพ่อจะถือของสดโอ้ยมันยังเลย มันยังเนี่ยในบักแต้เหรอบักยาง ไป เอาหมดไป
ลงไม่อย่างเนี่ย
เอาหมดไป
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปค่ะเออไป
ต้นดาบ
เออมาเป็นยังดอก ห่างเยอะไม่เป็นไรจอดได้ โอ้ห่างเยอะอยู่ดิทางบอกกว้าง ไปค่ะพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วสนามนี้จำได้ว่าเคยมาเล่นแล้ว <laughs> สนามฝั่งตรงข้าม LG ปลวกแดงระยอง พี่น้องกำลังยังไล่ด่ากัน ไล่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 ไป แม่ แม่ถุงผานะไม่แม่เดี๋ยวลงมาโยนบ่โอเคอยู่ในนี้แหละโอเค โอ้ย
เห่าบ่
อันนั้นตูพ่ออาทิตย์ได้แม่ แม่เห็นตูพ่ออาทิตย์บ่ แดงๆ แม่ของไปไปก่อน บ่ พัดลมอะไรอีกแม่แหม่มเจ้าเยว่าตัวเขียวๆเด้อตัวซื้อไหม
บออันนั้นของอีฟูยืมเอาเงินให้พี่หอมไปซื้อ
ตัวนั่นเด้
ท่านได้ซื้ออยู่
บ่ ตัวนั้นมันห่างหรอบ่ ตัวนั้นมันห่างแต่ตัวสีฟ้าๆน่ะ
ก็เลยบอกเราซื้อมาให้ไหมแต่ว่าร้านมันไม่มีหมองขาย
อ๋อ แม่สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ป้าน้ำโคกคือเป็นตะดูดแสบเลยวะ <laughs> แม่นั่นไง แม่เต้นแม่อยุหัน เท้า จอยพูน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  สวัสดีครับลูกแม่พี่เต้นจะขวางอยู่พี่พูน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  สี่พูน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 อยู่บ่ฟัง
เพิ่งต่อพัดลมแล้ว
เห็นเงื่อนไป เบิ่งกันเด้อนี่ก็ได้
ยังออกมา เลยไป
เดี๋ยวอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวคุยไปก่อนแป๊บนึง จะอยู่หัวคน น้องพลอยสวัสดีค่ะ กินอะไร ก๋วยเตี๋ยวสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ผู้หลังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรือจะใส่คู่กันนั่นคิดกัน
เอาดู ดู มีคนส่งเสื้อมาให้พี่ปุ้ย ลืมดูอ้าวแมวมีพุงนี่หว่า
เหมือนกันเลยนะ
<laughs> โอเคลูก มันมีเอาโค้กมาให้ป้าหน่อย ไปถือกล่องให้หน่อยก่อนเอาตะโค้กมาแม่เอาน้ำไปกิน
มาทายแบบนี้
เอาเปิดเติมเปิดเติม
แย่แถว
เปิดเติมเปิดเติมพี่ปุ้ยก็จะไปเติมของพี่ปุ้ย เติมแล้วของเจ้าของ <laughs> ดีครับ
คือว่ามีแก้วใหญ่กว่านี้นะฮึ
<laughs> เอาใส่ถ้วยนี่ไปดูดน้ำกันเลย <laughs>
มาแล้ว
เอาเท่มันเต็มอุ้ย พี่ปุ้ยกินผู้เดียวก็
เอาอีแม่
เบาหวานขึ้นเท่าไหร่ แช่ไปเย็นๆ โอเคไปครับ แบ่งกันกินกินผู้เดียวเบาๆเบาหวานขึ้นเลย
โอ้โห น้องดำดอน
<laughs> โทษนะครับพ่อ
อะไร
ไปใช้แล้วไปหาฟ้าใสบ่
ซื้อขนม
เอาไหม เอาเท่าไหร่
ยังไปหาฟ้าใสกันก่อน
โอ้ย
ไปพี่น้อง
ขนมมันแพงพ่อ
ยังน้ำหายหน่อยๆก่อน พี่ใส่ล่ะ พี่ใส่ล่ะคน พี่ใส่เห็นแวบๆตอนเข้ามาน่าจะมาหากันเก็บของเก็บอีหยังแล้ว พ่อสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เด้มัน
ปาดก้อยกุ้งอย่ามาฟ้าใสกินอ๊บ
ตัวหน่อยตัวนี้
บ่จ้าแม่
เอาแก้วมา
ห้องน้ำอยุกไก่พอละขานยาง
ห้องน้ำน้อยเด้อค่ะ
น้ำ
ต้องไปช่วงดึก
ดื้อก็คือเก่าเหรอ ขนาดเมื่อวานนี่เขาได้แห้งคนไหล
แมนเบิร์ดน่ะจะต้องหลังปลายาง
ๆห้องน้ำคือปลายาง
ยาง
กินเบียร์ไหม
ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นน้
กายางอยู่บ่ล่ะ
กินเบียร์ไปเงี้ยวเท่าละ5 บาท5 บาท โอ้ยมัน
โอ้ยกายางว่าจะเป็นของคนของตัว
เมาเขาว่ากักบ่ไปห้องน้ำมันอุ้ยกับท่านหุ่นรักเขาบ่สารไม่
ำพี่น้องชมบรรยากาศ
กี้
ฟุกเลยนอนบ่ตาคือเป็นเสิร์ฟๆ
นอนในที่ไหนค่ะหาพี่ค้ามากับ ปลาอย่าง
สิบ่ทำเข้าไปบ้าน อยู่กับอันนี้ยังกับยี่พันห้อง
ย่างกินเบิดมือวันนี้
เต้น
เขาขายอยู่ข้างหน้างานใช่ไหม
เขาจะไปทำเปิดร้านเด้เต้นหลังเปิด
บ่
แสงคือบ่เต้นโลกมันนอกคนละตัว
เต้นกันนะป่ะ
เฮึบเฮึบ สั่นกลุกกลุกกลุก <laughs> คือไฮโลเลยวะ ปาดลม ลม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 ฝนมันอยู่ใกล้ป่ายางพี่น้อง ลมฝน แต่ว่า
ตื่นขึ้นมาแบบ
บ่น่าตกดอก
มักเป็นแขนขาอ่อนแรงแบบ
แถวอยู่นี่ก็สิเป็น หนูต้องออกกำลังกาย
เป็นโรคอะไร
หนูไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอก
ไม่ใช่หนูว่านอนหนูนอนแทนสิ
หนูนอนแล้วแขนมันลอย <laughs> ก่อนจะลุกหนูต้องออกกำลังกายยกแขนยกขาซะก่อนจึงลุก
เพลียไง มันเพลียมันเพลีย
บ่แม่นตื่นขึ้นแล่นเข้าห้องน้ำเลยติ
เขานอนเขาพับแขนรสชาติคือตำบักต่อเลยค่ะ
ต้องยืดกล้ามเนื้อก่อน <laughs> สมเด้อเนี่ยว่าหน้าตาจะ <laughs>
อร่อยฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวหมูอีก
เอาคำใหญ่ๆฟ้าใสเอาคำใหญ่ๆ
เดี๋ยวเราซิมก่อน
ตัวหมูอีกแล้ว
แม่มากินแม่ แม่อิ่มแล้วแม่กินต่อก็จะละ
อืม
โอ้ใส่กับปูนั่น ผมกี่กับปู
เพื่อตามมักต้องนี่ซื้อมาบอก ฮะ โอ้ยกินเนี่ยไม่ใช่ผู้สาวนั่งทางหลัก
<laughs>
ตายเขาเลย
ใส่กับโบแก้วอ่ะ
หมุนหมุนจน หมุนจนดำแล้วเราก็เบิ่งป้าย อุ๋งอุ๋ง
มันซื้อหยังกับลูกอุ้งอุ้งวะ
อุ๋งอุ๋ง
เห็นเกลียดเลยเนาะ มามาลงไปกี่เลยเจ้า
ตัวมันสุก มื้อไหน มื้อนี่แม่เอื้อยจองคิวไว้ให้ละ
มื้ออื่นอยู่โรจนะ
พรุ่งนี้โรจนะอุทัย อำเภอ
อำเภออุทัยใช่ไหมพ่อ
อยากไป
มันอยู่อำเภออุทัยไง
อ๋อใช่บอก
ไม่ใช่จังหวัดอุทัยนะอำเภออุทัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โรจนะครับ
บ้านเก่าพ่อปุ้ยได้แพงมื้ออื่น
จับ
โอ้สิได้ไปหา
บ้านเก่าคืออย่างค่ะ
ฮะ
ปุ้ยเคยอยู่นั่นไง
โอ้นึกว่าบ้านเก่า
<laughs> บ้านเก่า
วาอยู่
พ่อปุ้ยเคยทำงานอยู่นั่น
แสดงว่าต้อง
สมัยเมื่อ
มีกิ๊กอยู่หานำเด้เนี่ย
10 กว่าปี มีบ่หลายคนดอกพ่อ <laughs> มีอยู่นะหาบ่ได้
อันนี้บ้านสามารถมันใกล้บ้านยากกันอยู่ไปนอนได้อยู่
แม่
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะครับ
ซ้อม